ก็มาพบกับพรนะคะ วันนี้พรก็ออกมาเยี่ยมลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าซึ่งท่านเป็น มีอาการคือเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ปวดแล้วก็มีอาการชาถึงขั้นอ่อนแรงไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ วันนี้ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ก็ยินดีที่จะออกมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ตอนนี้เราไปชมตัวจริงแล้วก็เสียงจริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้ะ
ค่ะคุณแม่ชื่อว่าอะไรคะแม่
คำพันธ์บุญมีจ้ะ
คุณแม่คำพันธ์บุญมีอายุกี่ปีคะแม่
44 ปีจ้ะ
อายุ 44 ปีนะคะ แล้วก็ คุณแม่อยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้
อยู่บ้านไทยสบายจ้ะ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมจ้ะ
จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็แม่มาเจอกับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเนี่ยช่องทางไหน
เบิ่งนำ
มือถือโทรศัพท์นะคะ
โทรศัพท์
เล่นใน Facebook ใช่ไหมคะแล้วก็เจอว่ามีอาการเดียวกันก็เลยลองโทรไปสอบถามดูใช่ไหมคะแม่
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แล้วคุณแม่ตัดสินใจสั่งซื้อมาทั้งหมดกี่กล่อง
3จ้ะ
เอาทั้งหมด3กล่องตามที่แนะนำเนาะ
จ้ะ
แล้วก่อนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีอาการแบบไหนยังไงแม่ช่วยบอกกับท่านผู้ชมหน่อย
ปวดแอวลงมาสะโพกแล้วก็ล้าวลงขา
ไปทำอะไรมาถึงได้เป็น
ที่แรกไปพาใส่ติ่งมันบ่บัดนี้แล้ว มาพักปืนบัดนี้มันก็ ปวดขึ้นมาเลย
แม่รู้อยู่ใช่ไหมว่าได้ไปหาคุณหมอไหมเขาบอกว่าเป็นอะไร
ไปเขาว่าเป็นกระดูกทับเส้น
รู้อยู่เนาะว่าตัวเองเป็นกระดูกทับเส้นแล้วมันเป็นยังไงต่อมันถึงขั้นชาอ่อนแรงไง
จ้ะ มันแบบว่าสองมือสิก็เจ็บเฮ็ดหยังบ่ได้เลยสินะ
จ้า
แล้วก็กินข้าวบ่ได้พร้อมเด้เจ็บ
คือ
เฮ็ดงานหยังบ่ได้เลย
ทำงานบ้านไปยังอะไรไม่ได้
เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
มันร้าวไปเลยเหรอแม่แล้วมันชาเหรอคะ
ลา วลงมาหาขาแล้วก็ซาไปเลย
มันเป็นแบบว่าตัวแข็งทื่อไปเลยอย่างนี้มันกระดูกไม่ได้เลยใช่ไหมคะแม่
แข็ง บ่ได้
ค่ะ
ขยับบ่ได้
ค่ะช่วงที่เป็นแม่เห็นว่านอนอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะแม่ไปไหนไม่ได้เลย
น อนอยู่นี่บ่ได้ไปไสบ่ได้ตีงคิงบ่ได้
จ้า
จ้ะ
แล้วก็ไปเจอกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อมา3กล่องนะคะ
จ้ะ
แล้วหลังจากที่แม่ทานไปมันเป็นยังไงแม่รู้สึกยังไงถึงความเปลี่ยนแปลง
ทานเข้าไปกินเข้าไปซองแรกนี่ ก็ ไข้บ่เจ็บแห้ง ซองที่สอง ก็ดี กินมาเรื่อยๆก็แบบว่าเบาโตเลยแล้วก็รู้สึกดีมาเลย
รู้สึก รู้สึกว่าจากที่ว่าปกติ
จากที่เก็บแห้งๆแล้วก็ บ่เจ็บเลย
อ๋อปกติมันรู้สึกว่ามันหนักสะโพกมันถ่วงมัน
นะเจ็บทวงมาเบิด
นั่นใช่ไหม แล้วรู้สึกว่ามันเบาตัวนะคะ
เบา
อาการที่ว่ามันอ่อนแรงไปมันมีกำลังขึ้นมาเลยเหรอแม่
ดี
ค่ะ
ไปไสมาไสได้คือเก่าเลย
ค่ะ โอ้ยมันถือว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะก็คือเริ่มเห็นผลตั้งแต่ถือว่ากล่องแรกเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้ทานครบโดสแล้วก็คือ3กล่องนะคะ
จ้ะ
ถือว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติไหม
ปกติ
ถือโอ้
ไปให้ไปหน้าได้ปกติ
คือตอนนี้ทุกวันนี้ก็ไปไร่ไปนามาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ไป จ้ะไป
ค่ะ ถือว่าหายไหม
ก็ถือว่าหาย
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าจากมือนั่นมานี่ บ่เจ็บเลย
อ๋อไม่มีอาการเจ็บแล้วนะคะ
บ่มีอาการเจ็บ
หลังจากทานหายแล้วอย่างเงี้ยแม่ได้แนะนำใครบ้างไหม เห็นใครมาถามไหม
ก็แนะนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็ถามว่า ปวดแอวเป็นจังไหน กินยาหยังเพิ่นว่าก็เลยเอาตัวอย่างไปให้เพิ่นเบิ่งกินยาดีบูนก็เลยบอกเพิ่นจังซี่แหละ
จ้ะ อ๋อ
เพิ่นก็ อยากได้น้ำหลายอยู่เพิ่นว่าแต่ว่ามีเงินก่อนเพิ่นจังสิเอาเพิ่นว่าจังซี่นะ
ค่ะ เขายังไม่พร้อมเดี๋ยวเขาสั่งมาเนาะค่ะ
จ้ะเขาบ่ทันได้พอ
แม่ที่แม่สั่งซื้อไปตอนความรู้สึกแรกนะ แจ้งราคามาแม่ว่ายังไง คิดว่า
คือ แบบว่าแพงก็สร้างมันขอให้เฮาเซาให้เฮ็ดงานปกติได้คือเก่าไปไสมาไสได้สบายจังซี่นะ
อ่า จ้าตอนนั้นคิดนะแล้วหลังจากทานไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงมันคุ้มค่าไหม
คุ้มค่ากับที่เฮาเสียไปจังซี่นะ
ค่ะ
มันดี
จ้า
แบบว่ากินเข้าไปเฮารู้ได้เลย
จ้า
ว่ามันดีนะ
อ่า ไม่เสียดายเนาะ
บ่เสียดายเลย
อ่า ถือว่าโชคดีไหมถือว่าตัวเองโชคดีไหมที่ว่ามาเจอกับผลิตภัณฑ์ดีบูล
ดี
ค่ะ
ที่แรกกันก็เห็นหลายผลิตภัณฑ์แม่นบ่เห็นหลาย
จ้า
บัดนี้มาเห็นตัวนี้ มือเจ็บๆหั่นก็เลยบอกให้แฟนหั่นโทรเลยโทรเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ามันเจ็บมันบ่เป็นตาอยู่จังซี่นะ
ค่ะ ใครเป็นคนคุยกับพร อ๋อคุณพ่อ
จ้าคุณพ่อเป็นคนสั่งให้จ้าเป็นคนสั่ง
<laughs> คุณพ่อเป็นคนสั่งให้นะตอนนั้นที่คุยกับพรนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเอาตามที่แนะนำนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะแล้วก็ยินดีมาแชร์ประสบการณ์นะคะถ้ามีคะแนนสัก100คะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้คะแนนกับผลิตภัณฑ์ดีบูลเท่าไหร่
จ้า ให้เต็มร้อยไปเลย
<laughs> สุดยอดนะคะมี100ให้100นะคะถือว่าได้ผลลัพธ์นะคะเกินคาดนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาทานหรือยัง ค่ะ
บ่เคยกินผลิตภัณฑ์ตัวใดมาเห็นตัวนี้ล่ะก็เลยเอาตัดสินใจเอาตัวนี้เลย
จ้า คิดนานไหมดูมาหลายวันหรือยัง
เห็นสองมือเปิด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 เบิ่งเพราะว่ามันเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
เจ็บแห้งก็เลย บอกเลยเอาตัวนี้เลย ดีบ่ดีเฮาถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่รู้จังซี่นะถ้าเฮาบ่ลองกับตัวเองแม่นบ่เฮาก็บ่รู้ว่ามันดีหรือบ่ดีจังซี่นะ
ค่ะ จ้า ใช่นะคะ
แหละ
ถ้ากังวลแต่ว่ากลัวเสียดายตังค์นะคะกลัวไม่เห็นผลก็คงไม่ได้ยามาทานนะคะแม่ถือว่าโชคดีที่วันนั้นตัดสินใจเอาตามคำแนะนำนะคะถึงได้กลับมานั่งกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแบบนี้นะคะ
บ่ได้ จ้ะ
ค่ะแล้วก็นะคะแม่ส่วนมากนะพรอยากจะให้แม่บอกนิดนึงเพราะว่าส่วนมากคนที่เขาเห็นนะ ลูกค้าท่านอื่นๆนะเขาจะคิดว่า จ้างมาหรือเปล่าเป็นหน้าม้ามาหรือเปล่าเนี่ยแม่อยากจะให้บอกหน่อยนิดนึง
บ่ได้จ้างบ่ได้หยังอันนี้คือ ถือกับตัวเจ้าของ
อืม
ดีกับตัวเจ้าของเองถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่รู้จังซี่นะ
ค่ะ จ้าค่ะ
แม่นบ่ล่ะบ่ได้เพิ่นบ่ได้จ้างได้หยัง
ค่ะ คือ
จ้ะ
หายกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะอยากบอกต่อ
ถ้าผู้ใดเป็น ปวดแอวล้าวลงมาสะโพกหาขาบ่มีเรี่ยวแรง แนะนำให้กิน
อืม
ตัวนี้
จ้า
ดี
อ่า
แล้วก็พวกที่ปวดหัวเข่าปวด
อ่า
น้ำคอน้ำหยังกินได้เบิดเด้อจ้ะ
อ่า
ดีตัวนี้
ค่ะถือว่าคุ้มค่ากับที่จ่ายไปแน่นอนนะคะแล้วก็ถือว่าโชคดี
จ้ะคุ้มค่า คุ้มค่ากับที่เฮาเสียไป
ที่ตัดสินใจมานะคะ
จ้ะ
ค่ะแล้วก็แนะนำให้คนอื่นๆได้มีอาการเดียวกันก็แนะนำแล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ก็ไปไร่ไปนาไป ได้ปกติแล้วไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ
ได้ บ่ไปได้สบาย
ค่ะ แม่ถ้าแม่ไม่ได้มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยแม่คิดว่าแม่จะเป็นยังไง
คือสิทรมานคัก
ค่ะ
เพราะว่ามัน ตื่นมานี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยคือมีแต่เจ็บเจ็บเจ็บ
ค่ะ
เจ็บซี่ของในกระดูกพุ่นเด้
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
มันสิทรมานแบบสุดๆคิดว่า เจ็บหลายจนคิดว่า บ่ยั่งแล้วจังซี่นะ
อ๋อค่ะ
มันเจ็บแล้วมันคิดไปเบิดแม่นบ่เฮาบ่มีกำลังใจแล้วนะเพราะว่ามันเจ็บมันปวดมันทรมานอีหลี
ค่ะ ค่ะ แล้วกลางคืนนอนหลับไหม
กลางคืนก็ ถ้ามันปวดมันก็นอนเป็นหลับๆตื่นๆจังซี่นะ
นอนไม่ได้เลย อ๋อแทบพักผ่อนไม่เพียงพอไปเลยนะคะแม่นะคะ
จ้ะ จ้ะ
คือส่งผลกับชีวิตประจำวันแน่นอนนะคะถ้าเราไม่สามารถลุกหรือว่าเดินไปไหนทำกับข้าวกับปลาได้นะคะคือจะต้องทรมานมากๆก็ถือว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติขนาดนี้นะคะ
จ้ะ ลำบาก จ้ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนิ้วล็อกนะคะชาปลายมือปลายเท้าเดินแล้วแขนขามันอ่อนแรงนะคะก็อยากจะให้ตัดสินใจให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยดูแลนะคะเพราะว่าถ้าลูกค้าทานแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเนี่ยถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคุณลูกค้าที่สั่ง